สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาผัดมะระใส่ไข่จ้าเพื่อนๆมะระใส่ไข่ใส่ใบโหระพา สไตล์เจ้าของ อร่อยมาก เราทำกินเราชอบแบบไหนก็ทำได้จ้าเพื่อนๆ เปิดใจให้กว้างค่ะ ชอบมาก ก่อนอื่นเราเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่มะระลงไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่มะระสดนะคะ อันนี้มะระแช่แข็งไว้ค่ะเพื่อนๆ ของสดไม่มีมาหน้าหนาวจะมีแต่ของแช่แข็งจ้ะ หรือบางทีเราก็ซื้อไว้แล้วเราก็แช่แข็งไว้ก็ได้ค่ะ ไว้ทานนานๆ เราก็จะผัดไปเลยเพื่อนๆ จากนั้นดิฉันก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะขยี้ไข่นะคะ เราก็จะช้อนมะระมาคนปนกับไข่ให้สุก ให้ทั่วถึงค่ะ กำลังที่เขายังไม่สุกมาก มะระเขาก็จะไปอยู่กับไข่เขาก็จะไปอยู่กับมะระนะคะ พอไข่เขาสุกแล้วเขาก็จะเกาะกับมะระจ้ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะเติมซีอิ๊วขาวไปหน่อยค่ะ ซอสฝาเขียวจ้า น้ำมันหอยจ้า ผงนัวค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ชอบไม่เคยลองก็ไม่เป็นไรนะคะ ฉันจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ ท้ายสุดปิดท้ายจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า
ค่ะเพื่อนๆมะระผัดไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ